สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับผมกับแจ็ค สวนทุเรียน PJ จังหวัดเลยนะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอัปเดต ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม หลังจากที่ต้นนี้ผมทำการรักษา ไฟท็อปนะครับผมที่เข้าทำลาย ที่ต้นนะครับตอนนี้ก็เรามาดูกัน7 วันผ่านไปนะครับ เรารักษาแบบแนวอินทรีย์ดูว่าแนวอินทรีย์ก็ได้ผลดีนะครับ7 วัน เปลือกเขาแห้งเรียบร้อย อันนี้ไม่มีน้ำเยิ้มแล้วนะครับ ไม่มีละเนื้อแข็งแล้วครับด้านข้างแข็ง เหมือนเดิมนี้ก็หายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ รอ ให้เขารัดตัวอีกทีนึงนะครับผมก็ค่อนข้างที่ใช้เวลากบเปลือกที่จะ รัดตัวได้แบบเต็มที่เหมือนกับ ตรงโคนข้างล่างนะครับ โคนนี้ก็ใช้ระยะเวลาเป็นปีเหมือนกันครับ กว่าที่จะรัดได้ นะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูอีกทีว่า เรารักษาแบบแนวอินทรีย์ก็หายได้ นะครับ นี่ก็แห้งไปเลยครับ ไตรโคโดมาบวกกับ ปุ๋ยขี้ไก่ ที่ผมผสมกันแล้วก็เอาทาที่ รอบๆแผลโคนต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ หายสนิทครับ นะครับผมนี่ก็เป็นการอัปเดต อีกทีหนึ่ง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ เอาเพื่อความแน่ใจอีกทีหนึ่งผมก็จะ ทำวิธีนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ ให้ชัวร์ว่าเชื้อเขา จบ น่าจะหาย ก็ไม่น่าจะป่วยอีกแล้วครับ มาเห็นช้าไปตอนนี้ก็ เริ่มเข้าเป็นใบเพสลาดแล้วนะครับฝั่งนี้ ยอดใหม่ก็เดิน แล้วครับกำลังแตกยอด ชุดใบก่อนเข้าหนาวปีนี้ก็น่าจะได้อีกสักชุดใบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเหลือเก็บยอด ไม่ให้เขาโดนแมลงกิน กับเพี้ยลง ก็น่าจะสวยนะครับ รอบนี้ ยอดใหม่ก็ถือว่าเดินสวยนะครับเดินสวย นี่ผมก็จะเน้นเป็นอินทรีย์เยอะ เคมีบ้างนะครับ แต่ยอดแตกสวยนะครับต้นนี้โอเค เดี๋ยวผมพามาดูกันที่โคนต้นอีกนิดนึง หลังจากที่เราเลี้ยงไตรโคโดมาบูมบูมไว้นะครับ ก็ถือว่าโอเคมีสปอร์ขาวๆ ที่โคนต้นนะครับ ผมใส่ติดโคนต้นไว้แบบนี้เลยนะครับ โอเคต้นถือว่า สวยสมบูรณ์ โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องของผม ได้มีแรงกำลังใจ อัปเดต หรือว่าทำคลิปให้ความรู้แนะนำเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนได้นะครับผมมือใหม่ ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ